สวัสดีค่ะ พี่ปิ่นร้าน C.S.IT System นะคะ วันนี้ก็มีคอมประกอบนะคะ CPU Ryzen 7 5800X นะคะ แล้วก็การ์ดจอ RTX 4060 Ti ในราคาไม่เกิน 40,000 นะคะ ก็มาดูนะคะ ในชุดนี้เนี่ยจะให้ CPU เป็น AMD นะคะ Ryzen 7 5800X นะคะ ซีรีส์ X เนี่ยจะไม่มีพัดลมมาในกล่องนะคะ เราจะต้องมีพัดลมแยกนะคะ ซีรีส์ X ก็คือ 5800X นะคะ ตัวนี้ได้ถึง 8 core 16 thread นะคะ แล้วก็ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 4.7 GHz นะคะ ตัวเมนบอร์ดเราจะให้เป็นของแบรนด์ MSI นะคะ ตัวนี้ B450 Pro Max นะคะ เป็นเมนบอร์ดที่มี 4 ช่องแรมนะคะ แล้วก็ใส่แรมสูงสุดได้ถึง 128 กิกนะคะ ตัวนี้ค่ะเมนบอร์ดนะคะค่ะ ส่วนแรมในชุดนี้เป็นแรม 16 กิก8คูณ2 bus 3,200 นะคะ ของ Kingston Fury HyperX ตัวนี้นะคะค่ะ เราใส่เป็น Duo นะคะตัวนี้ ตัว SSD M.2 นะคะ ก็เป็นของแบรนด์ ADDLINK ค่ะ ตัวนี้ความจุอยู่ที่1 TB นะคะ รุ่น S70 นะคะนี่อยู่ที่ 3,400 นะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวการ์ดจอนะคะ ตัวนี้เราจัดให้เป็นตัว RTX 4060 Ti นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 2 พัดลมนะคะ รุ่น One Click OC 8 GB นะคะ ก็เป็น GDDR6 แล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็มาถึงเคสนะคะ เคสตัวนี้เราให้เป็นของแบรนด์ Zalman นะคะ ตัวนี้ก็คือ i3 Neo จะเป็นเคสที่มีด้านข้างเป็นกระจกใสตามรูปนะคะ ก็ด้านข้างก็เปิดง่ายนะคะไม่ต้องขันน็อตแล้วก็ไม่ต้องกลัวน็อตหายนะคะ แต่ก็จะระวังเรื่องหักด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ระวังเวลาเปิดนี้นะคะจากก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะ เคสตัวนี้เนี่ยจะได้พัดลมมาที่ด้านหน้านะคะ เป็นไฟ RGB 3 ตัวนะคะ แล้วก็ด้านหลัง 1 ตัวตามรูปเลยนะคะค่ะ ส่วนด้านล่างก็มีช่องกั้นระหว่าง power supply แล้วก็ในส่วนของด้านในเมนบอร์ดนะคะ ก็เวลาประกอบก็ดูสะอาดเรียบร้อยดีนะคะสำหรับเคสตัวนี้ ก็ข้างบนก็ติดพัดลมได้อีก 2 ตัวนะคะ ถ้าเราต้องการจะติดพัดลมให้เต็มเลยทั้งหมดก็สามารถติดเพิ่มได้อีก 2 ตัวนะคะค่ะสำหรับเคสแบรนด์ Zalman ตัวนี้นะคะ ส่วน power supply ในชุดนี้เราก็ให้เป็น power brand Antec นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น V750 เป็น power 750 วัตต์นะคะ มาตรฐาน 80 พัทจากแบรนด์ Antec ค่ะสำหรับชุดนี้นะคะที่ CPU ไม่มีพัดลมมาให้แล้วก็จะไปให้เป็นซิงค์ลมนะคะ ตัวนี้เป็นซิงค์ Shadow Rock Slim 2 นะคะ ก็จะเป็นจากแบรนด์ Be Quiet คือตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะใส่ไปในเคสตัวนี้ได้นะคะ ก็เป็นซิงค์ลมที่ให้การระบายความร้อนที่ดีนะคะ เพราะมีพัดลมด้านหน้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่ซิงค์ระบายความร้อนด้วยนะคะสำหรับพัดลมตัวนี้นะคะ Shadow Rock Slim 2 เนี่ยนะคะค่ะสำหรับในชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 38,900 บาทเท่านั้นนะคะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะคะที่มีความต้องการที่จะอัปเกรดเราไม่ต้องการ ซิงค์ลมนะคะอยากจะอัปเกรดเป็นชุดน้ำปิดแล้วก็ มีโปรโมชั่นให้ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ต้องการเป็น นะคะระบบน้ำปิด 2 ตอนของแบรนด์ Cooler Master นี้นะคะ พี่ปิ่นร้าน CS ก็ให้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะคะก็เพิ่มเงินเพียง500 บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะได้เป็นชุดน้ำปิด 2 ตอนนี้เลยนะคะก็ใส่ไปในเคสตัวนี้ได้นะคะก็สามารถที่จะใส่ด้านบนนี้ได้เลยนะคะค่ะด้านบนนี้ก็รองรับชุดน้ำปิด 2 ตอนได้แล้วในชุดนี้นะคะก็ไม่ต้องไปปรับพัดลมด้านหน้าหรือด้านหลังแต่อย่างใดนะคะก็สามารถนำชุดน้ำชุดนี้นะคะก็ใส่ที่ด้านบนของเคสนี้ได้เลยนะคะก็เพิ่มเงินเพียง500 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการอัปเกรดจากซิงค์ลมตัวนี้นะคะเป็นชุดน้ำปิด 2 ตอนของแบรนด์ Cooler Master ก็เพิ่มเงินแค่500 บาทเท่านั้นนะคะที่ปิดร้าน C.S.IT ใจดีจัดให้นะคะเพิ่มเงินแค่500 บาทเท่านั้นนะคะ จ้ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับราคาโปรโมชั่นชุดนี้ก็คือราคาอยู่แค่ 38,900 บาทนะคะแล้วก็สามารถอัปเกรดชุดน้ำได้นะคะเป็น ML240L นะคะของแบรนด์ Cooler Master เป็น ARGB นะคะเพิ่มเงินเพียง500 บาทเท่านั้นนะคะ ค่ะลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่จะปรับเปลี่ยนสเปคหรือว่ามีสเปคในใจนะคะก็สามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ได้เลยนะคะทางร้าน CS เรามีแอดมินคอยตอบนะคะแล้วก็คอยให้ข้อมูลสำหรับลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็นสเปคหรือว่าจะเป็นสินค้าที่เราต้องการปรับเปลี่ยนก็แจ้งข้อมูลมาได้นะคะก็เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ได้เลยนะคะลูกค้าทุกท่านที่สนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะคะตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะทุกช่องทางนะคะ ร้าน C.S.IT System ยังเปิดอยู่บนห้างเดอะมอลล์บางแคนะคะไม่มีการปิดนะคะแม้ว่าในช่วงนี้ห้างจะมีการรีโนเวทบางส่วนนะคะแต่ว่าร้าน C.S.IT โซน IT นะคะโซนด้านหน้าห้างนะคะยังเปิดบริการให้ตามปกตินะคะลูกค้าทุกท่านก็มาใช้บริการได้นะคะก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ไว้วางใจสั่งซื้อสินค้าไม่ว่าจะเป็นที่หน้าร้านหรือว่าที่ออนไลน์นะคะทั้ง Lazada ทั้ง Shopee นะคะก็สั่งซื้อได้ทุกช่องทางนะคะ พี่ปิ่นร้าน C.S.IT System ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากร้าน C.S.IT ค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ